มูลนิธิพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินี ลงตรวจเยี่ยมสถานีอนามัยบ้านแดง ตำบลโพนงาม อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธรค่ะ นายแพทย์วชิระ เพ็งจันทร์ ประธานคณะตรวจเยี่ยมมูลนิธิพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินี พร้อมด้วยคณะ ได้ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินี บ้านแดง ตำบลโพนงาม อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร เพื่อติดตามผลการดำเนินงาน รับทราบปัญหาและวางแผนสนับสนุนการพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ เพื่อให้บริการประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการที่เกี่ยวข้อง คณะแม่บ้าน ทหาร ตำรวจ สาธารณสุข มหาดไทย สำนักงานประชาสัมพันธ์ คณะกรรมการเหล่ากาชาด และประชาชนในพื้นที่ค่ะ ร่วมต้อนรับ พร้อมกับนำเยี่ยมชมบูธนิทรรศการและการให้บริการประชาชนค่ะ
สำหรับนะครับ สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชาชินีบ้านแดงแห่งนี้ครับ สร้างขึ้นเมื่อปี 2518 นะครับ กระทรวงสาธารณสุขนะครับ ได้กำหนดให้เป็นปีทศวรรษแห่งการพัฒนาสถานีอนามัย และในวโรกาสมหามงคลสมัยนะครับ ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 นะครับ ทรงเจริญพระชนมายุครบ 60 พรรษานะครับ ยโสธรก็เลยได้คัดเลือกหม่องนี้นะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ห่างไกลถิ่นทุรกันดารนะครับ เข้าร่วมโครงการนี้นะครับ